คันนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัดจบเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปตอนที่ผม หรือเป็นบางส่วนแล้วให้ดูนะครับ อันนี้คืออะไหล่เก่าทุกชิ้นนะครับอะไหล่เก่าทุกชิ้น ผมมีคืนลูกค้าหมดนะครับ ถ้าลูกค้าไว้ใจมาให้ผมดูแลนะครับ มาดูอะไหล่เก่านะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูอะไหล่ใหม่กันที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ อันนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วแล้วผมก็ไปลองขับลอง test แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วระบบช่วงล่างระบบเบรกนะครับ ต่างๆที่ลูกค้าติผมมานะครับ อันนี้ก็คือ เบรกเออนะครับ เบรกจานเบรกนะครับ จานเบรกเปลี่ยนเป็นคู่นะครับ กระบอกเบรกลูกสูบเปลี่ยนเป็นคู่สาเหตุสนิมมันกินนี่นะครับ เป็นแผลหมดแล้วนะครับ แล้วก็ชุดซ่อมนะครับ อันนี้ชุดเอาชุดหน้านะครับ ผมชุดหน้าก็จะมีผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกนะครับ อันนี้คือชุดหน้าชุดเบรกนะครับ ชุดหน้าชุดเบรกเดี๋ยวมาดู <coughs> ชุดด้านหลังนะครับ ชุดด้านหลังก็คือผ้าเบรกนะครับ บวกลูกปืนล้อนะครับ ผ้าเบรกบวกลูกปืนล้อ นี่คือผ้าเบรก นี่คือกระบอกเบรกนะครับ เปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับ นี่คือ <coughs> ลูกปืนล้อนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ลืมบอกไปนะครับ <coughs> นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีลูกปืนล้อด้วยนะครับ ผมอัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกปืนล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็สายพานนะครับ สายพานข้างหน้าสองเส้นนะครับ แล้วก็จะ <coughs> จะมีสกรูกันโคลงนะครับ เปลี่ยนให้คู่หน้านะครับ สกรูกันโคลงนะครับ มันแตกแล้วครับ ยางมันแตก แล้วก็จะมี ซีล ซีลสองตัวนะครับ เนี่ย แข็งแล้วนะครับสองตัว แล้วผมก็เปลี่ยนให้ แล้วก็สายพาน timing ของแท้บวกลูกรอกนะครับ แล้วก็หัวเทียนนะครับ หัวเทียน <coughs> หัวเทียนเข็มนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเข็มให้ การจุดระเบิดดีกว่าหัวเทียนธรรมดาเท่าที่ลองขับลอง test นะของเดิมหัวเทียนค่อนข้างที่จะดำเปลี่ยนหัวเทียนตัวนี้เข้าไปนะครับ รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะครับ คราวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องรอบเดินเบา ผมก็แก้ไขนะครับ แล้วก็เช็คตั้งวาล์วให้ แล้วก็ตั้งค่า พี พี เอส ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขยับค่า พี พี เอส ให้มันประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะ ลูกค้าคันนี้ที่ผมดูแลให้ลูกค้าไปน่าจะสองปีแล้ว ตอนนั้นผมหาไอ้มอเตอร์ดีๆไม่ได้นะครับ อันเนี้ยผมได้มอเตอร์เดินเบาดีๆมาตัวนึงนะครับ อันเนี้ยผมบอกลูกค้าว่าผมจะทำเดิมๆให้นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายผมไม่ได้คิดนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ ปลั๊กมอเตอร์เดินเบา แล้วก็ตัวมอเตอร์เดินเบามือสองนะครับ แล้วก็ตั้งค่า พี พี เอส แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายหัวเออเปลี่ยนหัวเทียนให้นะครับสี่หัวเป็นหัวเทียนเข็มนะครับ ถอดดูได้เลยนะครับ หัวเทียนนี่ขาวจั๊วะเลย เผาไหม้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ ของคันนี้นะครับ <coughs> พวกสายพานดูเอานะครับ สายพานนี่ของใหม่นะครับ สายพานนี่ของใหม่ นะครับ สายพานของใหม่ไออันนี้ผม ปิดไปแล้วนะครับรับประกันว่าของใหม่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ปั๊มน้ำอยู่ตัวเดียวนะครับ ปั๊มน้ำของเขายังโอเคอยู่นะหมุนแล้วมันยังลื่นอยู่ลองใช้ไปดูก่อนนะครับ อันนี้ขาดปั๊มน้ำตัวเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สายพานด้านหน้านะ แล้วก็อื่นๆผมก็เช็คดูแลให้นะครับ พวก <coughs> น้ำมันโครงน้ำมันเครื่องลูกค้าก่อนหน้านี้เขาถ่ายมาบ้างแล้วนะครับ บวกกับน้ำมันเกียร์นะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของคันนี้ก็ชุดเออเขาเรียกว่าชุดเบรกหลังนะครับ บวกอื่นๆนะครับ ที่สมควรเปลี่ยนนะครับ อันนี้ลูกค้ามาให้ผมดูแล ลืมไปนะครับคันนี้มีกิ๊บล็อกรองหัวผ้าเบรกด้วยนะนะครับทีเด็ดเลยนะครับกิ๊บล็อกรองหัวผ้าเบรกนะครับ ถ้าไม่ใส่หรือถอดออกนะครับ เวลาตกหลุมเกิดมีอาการเสียงดัง หรือผ้าเบรกมันหลุดหรือเคลื่อนได้นะครับผ้าเบรกมันดิ้นได้ แล้วมันก็จะเคาะดังก๊อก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 นะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่าที่ไปลองขับลองเบรกลองดูนู่นนี่นั่นอาการสะดุดด้วย ดูนะครับ ประกอบไปแล้วนะครับ ลูกปืนล้อของใหม่ มันอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ อันนี้ก็พ่นสีให้ แล้วประกันว่าไปลองขับดูเงียบกว่าเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้ลูกปืนก็ดังก็หอนนะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังก็เปลี่ยนให้เป็นคู่ไปเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้าผมประกอบไปแล้ว มันก็จะมองไม่เห็นหรอก ก็มองเห็นแก่ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรก ผ้าเบรก นี่ผ้าเบรกของใหม่นะครับ แล้วก็กิบล็อก หัวรองผ้าเบรกนะครับ แล้วก็จานของใหม่นะครับ จานของใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้พ่นสีนะครับ อันนี้คือจานใหม่นะครับ จานใหม่ จานใหม่คู่นะครับ ผ้าเบรกคู่นะครับ กิบรองหัวผ้าเบรกคู่นะครับ ลูกสูบคู่ ชุดซ่อมคู่นะครับ ข้างหน้านะ นะครับผม อันเนี้ยชุด ชุดแบบว่าชุดใหญ่ชุดจบบวกหน้าหลังเลยนะครับผม ชุดเบรกนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ เออรอบเดินเบานะครับ เดิมๆของเขานะครับ เดิมๆของเขา รอบเดินเบาเดิมๆของเขาเนี่ยขณะเดินเบาผมตั้งไว้เก้าร้อยรอบนะครับเก้าร้อยรอบ ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ เปิดแอร์นะครับ รอบจะดีดขึ้นไป อันนี้มอเตอร์เดินเบาเดิมนะคันนี้ไม่ได้แปลง vacuum นะครับ ครั้งแรกแปลงไว้ นะครับขณะเดินเบานะครับขณะเดินเบานะครับ เปิดแอร์ ดูอีกครั้งนะครับ รอบจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผม รอบก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดแอร์นะครับ เราดูว่าพวงมาลัยมันชดเชยให้ไหมนะครับ อันนี้พวงมาลัยชดเชยอยู่นะนะครับ อันนี้รอบ พวงมาลัยตรงนะครับ มารีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ คันนี้อาการที่ลูกค้าที่โทรมาหาผมนะครับ ครั้งแรกเลยนะ บอกว่าขับขับไปแล้วรถเบรกเองอัตโนมัติหรือหยุดเอง หรือรถมันฝืดหรือวิ่งไม่ออกนะครับ ที่แรกผมก็นึกว่าเกียร์พังสายพาน timing ขาดนะครับ อันนี้มาดูมาดูอะไหล่ซ่อมของคันนี้ดีกว่านะครับอะไหล่ซ่อมนะครับ เออลูกปืนล้อผมเปลี่ยนให้แล้วนะ ลูกปืนล้อที่ผมบอกว่า เออมันดังแล้วนะครับ ลูกปืนล้อของใหม่ของยี่ห้อนี้เลยนะ ใส่เรียบร้อยแล้ว บวกกันซีลกันลูกปืนล้อนะครับ ซีล กันฝุ่นลูกปืนล้อมันจะมีนอกในด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายพาน timing อันนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนนะครับ สายพาน timing แล้วก็ซีลมูเล่ล่างบนนะครับ แล้วก็ ตัวดันสายพาน timing นะครับหรือลูกรอกนะครับแล้วก็จะมีสกรูกันโคลงนะซ้ายขวาช่วงล่างนะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี ลูกสูบเบรกสองลูกนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีจานเบรกของใหม่นะครับของใหม่นะครับอันนี้ชุดซ่อมของใหม่ผ้าเบรกของใหม่นะครับจะมีกิ๊บล็อกรองหัวผ้าเบรกด้วยนะครับกิ๊บล็อกรองหัวผ้าเบรกเดี๋ยวมาดูมาดูกันว่า <coughs> ทำไมมันถึงหยุดเองนะครับทำไมขับขับไปแล้วหยุดเองนะครับหนึ่งนะครับผ้าเบรกหมดนะครับบางมากนะครับผ้าเบรกหมดบางมากแล้วก็จานก็บางนะครับจานก็บางลูกสูบก็สนิมก็กินนี่นะครับสนิมกินเป็นรอยหมดเลยนะครับอันเนี้ยไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับต้องเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นแผลแล้วนะครับเป็นแผลแล้วเป็นสนิมนะครับเวลามันดันออกนะครับเดี๋ยวมันไปโดนซีลข้างในเดี๋ยวน้ำมันรั่วซึมอีกนะครับถ้ามันเป็นแผลนะเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออกจากเนี้ยเปลี่ยนทิ้งนะครับอันเนี้ยชุดชุดชุดเบรกนะครับเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวผมดูให้นะครับเอาด้านหน้าก่อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวประกอบด้านหน้าให้ให้เสร็จก่อนนะครับเกี่ยวกับไอ้พวกสายพานต่างๆด้วยรายการซ่อมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับของ CK2 หรือลูกค้าเก่ามาให้ผมดูแลนะครับผม <coughs> อันนี้ก็ช่วงล่างของลูกค้าก็ไม่มีอะไรนะครับก็สกรูกันโคลงที่ผมบอกว่าจะเปลี่ยนให้เนี่ยเอามันแตกเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับเปลี่ยนให้เป็นคู่แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับช่วงล่าง นะครับระบบของเครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรลูกค้าแจ้งบอกว่าสะดุดอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับผม แล้วก็อื่นๆเดี๋ยวผมดูแลให้อันไหนสมควรที่ จะเปลี่ยนนะครับ อันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวทำระบบเบรกให้มันสมบูรณ์แบบก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบแล้วนะครับลูกปืนล้อผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แน่นๆนะครับ จาระบีนี่ขาวๆจั่วๆเลยนะนี่ ซีล ซีลกันฝุ่นนะครับจะมีซีลกันฝุ่นด้วยนะของอีคา นะครับซีลกันฝุ่นจะมีอยู่สองตัวนอกในเราต้องเอาเอาลูกปืนท่อนนี้ออกมาก่อนนะครับจะเห็นซีลด้านในนี่อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นทั้งหมดสองตัวนะครับ อันนี้ของเก่านะครับนี่ซีลพวกนี้อะไรเก่านะครับลูกปืนล้อของเก่านะครับเปลี่ยนของใหม่นะครับซีล กันกันฝุ่น กันฝุ่นกันดินเข้า ลูกปืน อันนี้คือลูกปืนล้อนะ ฝั่งซ้าย นะ หลวมเยอะเกินไป เดี๋ยวเปลี่ยนให้คู่เลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้คู่ทีเดียวจะได้รื้อทีเดียว จะได้ใช้อีกยาวๆนะครับรายการที่ซ่อมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ก็จะมีจานเนี่ยเปลี่ยนของใหม่ไปเลยจบแน่นอน นะครับผ้าเบรกคู่หน้านะครับผ้าเบรกคู่หน้า ลูกสูบเดี๋ยวผมขัดเอาแล้วก็ชุดซ่อมลูกสูบนะครับชุดซ่อมลูกสูบ นะครับ นี่ ที่มันหลุดนะครับมันหลุดเสร็จแล้วมันก็ค้ำค้ำกับจานนะครับ นี่ มันค้ำเลยนะครับ นี่ มันค้ำมันหลุดอยู่เพราะหนึ่งจานมันบางนะครับจานมันบางก็เลยค้ำ จานก็เลยติดล้อก็เลยติดนะครับ ติดฝั่งคนขับนะ ฝั่งคนขับหรือฝั่งขวานะครับ ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็ จบใช้ยาวๆนะครับเปลี่ยนของใหม่เดี๋ยวจานเปลี่ยนของใหม่นะครับผ้าเบรกของใหม่ชุดซ่อมของใหม่เดี๋ยวลูกสูบนี่ เดี๋ยวผมขัดดูก่อน ลูกสูบเดี๋ยวผมขัดดูก่อนว่ามันเป็นตาแมวตามดเยอะไหมโอ้น่าจะไม่ไหวนะ น่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะอันนี้มันมันเป็นแผลนะเนี่ย น่าจะเยอะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนลูกสูบให้ใหม่เลยลูกสูบมีขายหมด มีขาย โอ้แผลเยอะนะครับ แผลลึกด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ วิธีการเอาลูกสูบออกนะครับ ถ้าติดติดมากๆเนี่ยกระแทกเข้าไปเลยครับ นี่ แตกแบบนี้เลย อันนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้แบตบาดแผลเยอะ บาดแผลน่าจะหนักไม่ไหวอันเนี้ยต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ อันเนี้ยต้องเปลี่ยนทิ้ง อันนี้ยังพอไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเคเดี๋ยวผมพิจารณาให้ เดี๋ยวมันติด เป็นตามมดตามแมวไม่ได้นะเดี๋ยวมันไปกัดซีลข้างในอะ แต่ชุดซ่อมผมจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว อันเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บชุดซ่อมของใหม่ปุ๊บ มันจะกัดเลยนะเวลาเราดันดัน แล้วก็จะทำให้รั่ว โอเคจัดการเปลี่ยนให้